โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Contraband Police ครับผม การเป็นตำรวจแบบจำลองครับผมเหมือนเราแบบมาตั้งด่านตรวจตรวจสอบรถเข้าเมืองอย่างนี้นะครับผมนี่ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังไปหรือเปล่านะครับผมเสียงใบไม้เนี่ยโอ้โหมันโคตรดังเลยท่านผู้ชม อ่ารถเหลือสี่แล้วเนี่ย ไป ผู้กองไปได้แล้วไป let's go ผมต้องไปรายงานตัวกับหัวหน้าหน่วยครับผมตอนนี้หัวหน้าหน่วยเราอยู่ไหนไม่รู้ คนนี้หรือเปล่า อ่าสหาย เรากำลังรอคุณอยู่เลยยินดีต้อนรับสู่ดินแดน อาคาลิสตันใน คาลิกัตตา แต่เป็นผู้บัญชาการหน่วยชื่อ แอนเดเวสและฉันจะไปอธิบายงานของคุณ อันแรกไปที่ออฟฟิศและหยิบแฟ้มเอกสารมาครับผม เกมนี้เหมือนของคนไทยเลยหรือเปล่าว่ามีภาษาไทยมาเลยอย่างแรกโอ้โห โอ้ยนี่เกมกระตุกเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตปรับวิดีโอนะครับผม โอ้ เต็มจอ โอ้อันต้าไม่ไหว ปรับ ระดับกลางเลยแล้วกันเห็นกราฟิกเมื่อกี้แล้ว ไม่ restart ครับผมขี้เกียจแหมอ่าถือว่าลื่นขึ้นมาหน่อยสวยอย่างนี้ดิ โอ้แต่ว่าโอ้ภาพโคตรแตกต่างกันเลยท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ ระดับสูง ระดับสูงก็พอมั้ง ได้ไหมเนี่ย โอเคระดับสูงถือว่าได้ครับผมอ่าระดับ ultra นี่ไม่ไหว มองไปทีโห เอ พี เอส ร่วงเลยเมื่อกี้ นี่มาที่ออฟฟิศครับผม หยิบไฟฉายขึ้นมาอ้าวเอกสารก่อน อันนี้เปิดคู่มือเอกสารของคุณและทำการตรวจสอบว่า รู้สึกว่า ผู้หมวดนี่จะพูดเสียงดังเหลือเกินครับผมเบาๆหน่อยผู้หมวด
Informacji ili posukati danjezy, dasat validnio šajadzicielstwa, a rodnia et maszynu razaje.
อ๋อเกี่ยวกับการตรวจสอบ ของกฎ การเข้าประเทศนะครับผมรวมถึงประเภทรถด้วย ก็จะมีชุดครับผมชุด police เปิดประตูโกดังโหนี่โกดังเหรอ อ่านดิ ไม่มีที่เก็บของไม่มี list รายชื่ออะไรต่างๆครับผมไม่เป็นไร อ้าว ไม่เขียนว่าไม่ได้กดไม่เขียนว่า cancel เขียนว่าไม่เป็นไร มีปืนซ่อนในหรือเปล่า ปืนหรือมีอะไรยาไหมเนี่ย อ้าวอันนี้ โกดังอันนี้ห้องขังเย็ดมีห้องขังด้วย เปิดดิ ว้าวปิดหน่อย
Atajcie wari.
ปั๊บ อ้าวเชี่ย มีคนสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเป็นคน ที่นี่เป็นคนใหม่มาประจำการที่นี่ยินฝากเนื้อฝากตัวและฝากหัวใจ ฝากอะไรก็ได้ที่ทำให้ผมมียศตำแหน่งเลื่อนขึ้นเร็วๆนะครับเออ กาแฟอร่อยไหมครับโอ้โหใครมันหัวร้อนแล้วเตะเก้าอี้วะเนี่ย อันนี้เครื่องอะไร อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ดีดนะครับผม พิมพ์ดีดไปพิมพ์ พิมพ์ปั๊บปั๊บปั๊บพิมพ์แล้วก็มีกระดาษขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นพิมพ์เป็นคำนั้นขึ้นมา มันมีข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับการตรวจสอบของกฎในการเข้าประเทศและรวมถึงประเภทรถเอาทำไมไม่หายไปวะ ผ่านแล้วนี่หว่า ปิดประตู อ่านแฟ้มอย่างนี้ กดอ๋อให้กดแท็บ เย ยางแบน ลบคมความเสียหายยางแบนกระจกแตกไฟแตกกระจกหายไม่มีกันชนตัวถังรถหาย ตัวถังรถหายไป เฮ็ดไม่มีตัวถังรถมันขับมาได้ไง โอ้ ไฟห้องโดยสารแตก ไปยังไงวะเนี่ย ไฟห้องโดยสารแตก ตรวจสอบเอกสารชื่อและนามสกุลตรงวันหมดอายุหมายเลขหนังสือการเดินทางตาประทับพื้นหลังเอกสารประเภทรถหูตรวจเยอะเหมือนของจริงชิบหายเลยอันนี้เอามาจากของจริงเลยนี่หว่า การตรวจจับของเถื่อนนะผม ห้องโดยสารอ๋อ ไปตรวจผู้โดยสารว่ามีเยี่ยวอะไรหรือเปล่าชิ้นส่วนภายนอกยางรถ การตรวจจับของเถื่อนเย็ดเคยางรถยนต์ก็ของเถื่อนด้วยลังก็ของเถื่อนถังก็ของเถื่อนกระสอบนี่ก็คือแบบมันของเถื่อนอยู่แล้วกระสอบถ้ามียาในนั้นแต่ลังกับถังนี่ผมก็งงเหมือนกันเนี่ย ถ้าเปิดมันเป็นลังแบบเปล่าๆแล้วถังแบบเปล่าๆมาอื่นๆอ๋ออื่นๆโอ้โหชักโครกโอ้โหเคชักโครกก็มาว่ะอันนี้อะไรวะเนี่ย เอออะไรวะ อ๋ออาคาริส คาริสอยู่ในประเทศอะไรเนี่ยที่ตั้งระหว่างฮะ อาคาริสตันอาคาริสตัน ตันกาอาคาริสตันกา เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ระหว่างอ่าวอิง อิงกาอิงกาสแตมอิงกาสแตมโอ้โห ถ้าเอา S มาไว้ตรงข้างหลัง N นี่คืออินสตาแกรมเลยนะเนี่ย <laughs> และทะเลบากามาลากอสมาลากอส อ่านยากเลย นี่ผมโง่อังกฤษไปนะ ซาฮาราลีโอ้โหแต่ละอันโอ้โหมาอาลังโอ้โห เอเคแต่ละอันไม่คุ้นเลย <laughs> ว้าวชื่อรถแต่ละคันโอ้ย มันมีข้อมูลจำเป็นเดี๋ยวเราดูยางแบนนะอ๋อยางแบนก็จับครับผมยางแบน ในการสินค้าเช็คดู ไฟแตกกระจกแตก ไม่มีกันชน กระจกหายตัว ผมงงตรงที่ตัวถังรถหายนี่แหละ ตัวถังรถหายได้ไงวะ ตัวถังตัวถังต้องหายทั้งคัน ต้องหายทั้งคันดิเกือบคันเลยนะ ต้องตรวจจับของเถื่อนมีดอ๋อ มีดขวานกระสุนเย็ดเข้ของเถื่อนหมดโอ้โหถ้ามาประเทศไทยคือของเถื่อนทุกอย่างเลยเนี่ยโอ้โหมีดเพียบเลย อ่าออกไปปั๊บ ออกไงอะครับ วันนี้วันที่สิบหกเมษายนปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งครับผม อ่า
Otlično, ačnita!
เยี่ยมเริ่มกันเลย
Podečli rukka eto prosicie arbačniejto szajadziciela na kontrol gondra.
ดึงคันโยกเพื่อให้รถ คันแรกเข้ามาในเขตควบคุมครับผม ดึงคันโยกประตู ตูรั้วเออประตูรั้วโอ้ยสวัสดีครับผมเด็กใหม่ครับผม
Nego Dajnara.
อ่ายินดีต้อนรับ ไม่เป็นไรครับผม ต้องไปไหนนะ ครับต้องมานี่ และต้องมากดปุ่ม อ๋อเนี่ยคันโยกปั๊บ เชิญเชิญเชิญ ปิดอ่าปิดอัตโนมัติจอด ก่อนจอดจอดจอด
Esio et szajadu ać akaristańska, szajadziciele walidny dokumenty.
การเข้าสู่ คาสตันคนขับต้องมีข้อมูลเอกสารทุก ครับ
Prosicie heno ukazatnaja всем kartu.
สวัสดีครับ อ่ามาจากไหนครับ ขอเอกสารหน่อยครับ
Ilio, odsabik saraszta?
อ่า คาสตาครับผม
Lisztow ać wasz aktu.
ตอนนี้มาดูแฟ้มเอกสารของคุณอีกครั้งครับผม
Всем szajadziciele madra arodniczna dokumenta, paszporta
กดแท็บเพื่อดู พาสปอร์ต
ać maszynu rejestracyjna karta.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Posłuży automatyczny komparatno instrumentu, eto kontrolna szajadziciela miano, esti choroszny na всем dokumenta.
อ่า ชื่อ อเล็ก นามสกุลถูกต้องครับผม สัญชาติอาคาซิสตัน สูงสุด อืม น้ำหนักสูง อืม หนึ่งพันเจ็ดร้อยกิโลกรัม เท่าไหร่วะ โอ้ช่างมันเถอะ
Nie tap mamry ać kontrolny dokumentów, da nie wiczaja radniwny świeta stanu rejestracyjno blaszku,
โอเค ตรงกัน อย่าลืมทำเครื่องหมายและข้อมูลเอกสารที่ผิดพลาดและความเสียหายและความรับผิดชอบ
szajadziciela potriczku aro maszynu maksymalna tonaża.
เสร็จ โอเค รู้เรื่อง
Всем choroszna.
โอเค งานสกับยางแบน เออโอเคอะไรเอกสารไม่มีนะ
A wiepier mienity andinia.
ดูดิ
Szalazna ili was jego szajad?
ป้ายทะเบียนครับ ป้ายทะเบียนตรงไหมเนี่ย E H B อ๋อโอเคตรง ไฟตรง เฮ้ย กระจก มา อันแน่ กระจกแตก กระจกแตกควรทำไงปั๊บ เฮ้ย กระจกแตก หนึ่งบาน โอเค กระจกแตกหนึ่งบานนะครับ ยางไม่แบนนะ กระจกข้างนี้ยังอยู่ กันชนมี เปิดห้องเครื่องดูดิ ซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าซ่อนเนาะ เออ ดีดีดี ไม่เสียงอะไรตุ๊บๆกระจกแตกข้างเดียวครับผม เปิดประตูดิ โงกหัวเข้ามา มีอะไรไหมเนี่ย โงกเข้ามาอีกอ่ะ ครับ จ้ะ มีไหมเนี่ย แอบอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย มีเด็กหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย ปิด เปิดตูดอ้าวไม่ใช่เปิดฝากระโปรงขึ้นมาเปิดท้ายเปิดท้าย ไม่มีอะไรปุ๊บโอ้ เดี๋ยว โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะอันนี้ผมเป็นเด็กใหม่ผมก็ตรวจนานหน่อย ถอดล้อทิ้งได้ไหมเนี่ยยางแบนไหมเนี่ยเช็คแล้วเช็คอีกเนี่ยยางไม่แบนหรอกนะหาปีประตูให้ นี่ตัดสินใจปึ๊บ ต้องปริ้นครับผม ปริ้นหนังสือ ความร่วมมือแค่ไม่ใช่จุดกรรมจับกุมจับ จุบกุมบ้าอะไรจับกุม โอเค เออแล้วไงต่อวะ อ้าว เราไปไงอะลูกพี่ ก็กระจกมันแตกข้างนึงอ่ะ ยังไงอ่ะ อ๋อเรารายงานไปแล้วนี่หว่าใช่ปะ โอเค ไปได้ การควบคุมคือกระจกแตก ไม่ใช่กระจกหาย ไหนว่ากระจกแตก กระจกแตก คือให้เข้าไปได้แหละรถมีแค่กระจกแตกเฉยๆอ๋อไม่เรื่องมากครับผม กระจกเขาแตกเฉยๆอนุมัติไปไปได้
Alara chlo.
ต้องออกไปไปดิ อี จะเตะส่งเลยนะ bye bye say goodbye อันต่อมา
Obartna robota!
จอดยอดเยี่ยมครับผม
Eto oba randinia.
ต้องเรียกรถ คันต่อมา
Azli naszego szajadziciela ać kontrolu.
ผู้หมวดอยู่ไหนวะทำไม โอ้ยพูดบ่อยยังวะ หยุดครับหยุดหยุดหยุดนี่ สวัสดีครับ
Szajadziciel nietap akarski arodnik.
คนขับคนนี้ไม่ใช่พลเมืองต่างชาติทุกคนต้องมี
Всем zagrobniki madro walidno kartu szajadzicielstwa.
ใบอนุญาตเข้าเมือง ที่ถูกต้อง โอเค
Slużny szajadziciela ać bracho nażyk.
อย่ามองงี้ดิ อี อย่ามาให้ข้ามซะเลยเนี่ยเดี๋ยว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  เซลฟี่ก่อน สวัสดี หมายกรอบ มา อ่า ครับอ่าถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาเก็บหลักฐานมาเก็บหลักฐาน ครับอ่า มาเก็บหลักฐานมาเก็บหลักฐาน เก็บหลักฐานการทำทำงานก่อน เปิดฝากระโปรง เฮ้อโอ้ตีหน้าเฮ้ยมียางรถว่ะ เฮ้ยพกยางสำรองด้วยเนี่ยเราอะทำไมยางรถมัน ใหญ่กว่าล้อวะใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ไหมเนี่ย ไหนขอดูใบขับขี่หน่อยดิ
Atrich, Akravrotai.
ออกไปต้องการคืนมันรวยรวยเดี๋ยวคืนเว้ย มาดิ ไหนวะ หืม นามสกุลอ๋อชื่อพร้อมชื่ออย่างเงี้ย โอเคตรงกัน เกิด ใช่ ราชอาณาจักร นี่ใบอนุญาตเข้าเมือง ออกให้สำหรับว่าชื่อตรงกันไหม โอเคตรงกันหมายเลขหนังสือเดินทาง อืมไม่มีว่ะ จะได้ถึงวันที่อ่าบัตรไม่หมดอายุครับผมตอนนี้ตอนนี้ปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งอยู่บัตรเขาหมดอายุปีหนึ่งเก้าแปดสองนะ เหตุผลในการเข้าก็คือมาทำงานนะผม เออ อันนี้เฮ้ย นี่มันหนังสือเดินทางหมดอายุอ่ะ ไอ้นี่หนังสือเดินทางหมดอายุใช้ไงดีวะเนี่ย นี่มันหมดอายุ ส่วนไม่ได้ขึ้นอะไร ตั้งมาโอเค เกมนี้คือดีมากครับผมคือแม่งเล่นเพลินดี <laughs> คือแม่งเราได้เป็นตำรวจจริงๆครับผมละเอียดทุกอย่างเลย ก็จะเป็นมันหมดอายุโอเค เดี๋ยวมันมีหนึ่งอย่างครับผมคือไอ้นี่ครับผมมันหมดอายุ ครับไม่ตรงกันอยู่แล้วเพราะมันหมดอายุครับผม มีตาประทับอ่า หมายเลขหนังสือเดินทางตรงกันไหม ตรง ชาติโอเค ในการตรวจสอบ มันหมดอายุติ๊กนี่ตาประทับมีประเภทรถ นะ ขอไปเช็ครถก่อน ป้ายทะเบียน เอฟ เอฟ เอส โอเค เปิดดิมีอะไรซ่อนไหมเนี่ย ซ่อนอะไรไว้ไหมเนี่ย ประตูแม่งมีฝั่งเดียวอีก น้ำมันเดี๋ยวยางรถ ป้ายทะเบียนเฮ้ยไฟไม่แตกนะ กระจกครบนะ อ่ากระจกไม่แตกกระจกไม่แตกกระจกข้างครบถังน้ำมันเปิดดิ เปิดถังน้ำมันไงวะ เชิญลงมาดิ Come on man Come on เออ ไม่ใช่ เข้าไปไงดีวะเนี่ย ทำไมคันเมื่อกี้เข้าได้วะ เปิด ยึบลงไป เจ๊เจ๊ ไหนวะ มีอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่มีอะไรซ่อนนะเว้ย อืมอย่ายึกยักนะอย่ายึกยัก <laughs> อย่ายึกยักนะ อ่ะ ยึด ป้ายทะเบียนตรงมาเนี่ย เฮ้ย รถไม่มีกันชน ครับ ไหนวะกันชนไม่มีกันชนปั๊บ ไม่มีกันชน จบ ใช่หรอ รถมันต้องใส่กันชนทุกอันด้วยเหรอวะ ต้องมั้งเนี่ยเฮ้ย ไม่ต้องหรอกต้องเรื่องมากรถอย่างนี้ไม่ใส่กันชนหรอก อีอาทิตย์ทำไมต้องมาตรงนี้วะ อ๋อเป็นหนังสือพิมพ์เนาะ ถ้ามีข่าวจะมาตรงนี้เนาะ เนี่ยรายงานตรวจสอบเรียบร้อย มันหมดอายุทะเบียนต้อง มันหมดอายุนะเว้ย มันมัด
Alara, chlo.
ไปดิ เอ้ยมันหมดอายุ โดนด่าอีกวะเนี่ย แค่บัตรหมดอายุเฉยๆให้ผ่านไปเถอะอย่าเรื่องมากเลย
Nie tap, nie tap, aj, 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 eto nuo bratca.
อ้าวชิบหายแล้วครู <laughs> ว่าแล้วนี่ไงครับผมเหตุผลของคนใจดีผมว่าแล้ว วิ่งตามไม่ทันด้วย แล้วปุ่มนี้มันปุ่มอะไรวะ สวัสดีครับสวัสดี เออ สวัสดีครับขอดูใบขับขี่หน่อย
Snego dajnara! Briska dzisiaj wieterka!
เฮ้ย อากาศดีทุกวันนะผมไม่ต้องทำเป็นชมเอา เอกสารมาดูดิไปเลยทุกอย่างผมเรียบร้อยนะ
Proszę rado. Przembudu eto pariatko.
เฮ้ยอย่ายื่นโดนหน้าผมมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงตัวถังหาย กันชนมีป้ายทะเบียนปั๊บปั๊บ ไฟไม่แตกเปิดฝากระโปรง รถเชี่ยอะไรฝากระโปรงมาด้านนี้วะ หืม อะไร มันคืออะไร เฮ้ยงานละเอียดดีนี่หว่าคนทำเครื่องรถ อ่า เฮ้ยหลังคารถไปไหน เฮ้ยนี่มันเฮ้ย หลังคาดัดแปลงนี่หว่าหลังคารถหายเนี่ย ครับ โอเค ตัวถังรถหายไปหนึ่ง เออ ไปก่อน ราชอาณาจักร ที่คือการค้า วีซ่าโอเคยังไม่หมดอายุ โอเคบัตรนี้ก็ยังไม่หมดอายุสัญชาติ นามสกุลตรงกันไหมตรงกันหนังสือเดินทาง โอ้ยเสียงรถนี่เข้ามาเลยเต็มเต็มหูเลยครับผม ออกให้สำหรับ โอเคตรงกัน ก็คืออันนี้คือตรงหมดครับผมแต่ แต่ไอ้รถนี่แหละจะทำไงวะเนี่ย ท้ายไม่มีอ่ะทำไงอ่ะ ยางแบนไหมเนี่ย ยางแบนหรืออะไรวะ อ่าเอาไปหนึ่งติ๊กครับผมยางแบนหนึ่งล้อ ครับ โอเค ยางแบนล้อหนึ่งเนาะ กระจก อืม ท้ายไม่แตกเนาะ เฮ้ยป้ายทะเบียนตรงไหมวะ เค เอส เค เอส คิว โอเคป้ายทะเบียนตรงอยู่ครับเอามาดู เลย
Meno rado chórka. Ilio mejo atma szajać.
รีบมาก รีบไปไหน รอก่อนดิเฮ้ย เชี่ยอะไรไม่มีฝาไม่มีหลังคาวะ อี ปิดปิด ถอยมาถอยออกมา เฮ้ยอืม โอเค กระจกดูอีกฝั่งเลย
Eh?
อ๋อมีกระจกอยู่ ว่าตาถั่ว รายงานไป ประมาณนี้คือเข้าเมืองได้ครับผม โอเคเมื่อกี้โดนหักไปร้อยหนึ่งอนุมัติ ตัวทางรถหายเฉย
Rado tuksaja amanu.
แต่บัตรอะไรผ่านหมดครับผม
Ać to baczysta.
เฮ้ยมาคาดเข็มขัดหรือเปล่า สวยอ๋อตัวนี้เป็นวัดน้ำหนักรถอ๋อผมก็ลืม เดี๋ยวมากมาเชิญมา Come on come on man ว้าวรถสวยนี่มา เฮ้ยกระจกแตกแล้วเว้ยหนึ่งบานสองบานนับหมดละ บานละเฮ้ยลองมาทักทายคนขับกันดิสามบานละสวัสดีครับ มาดูเอกสารหน่อย
Propša rado.
เลย
Wszem budu eto pariatko.
เอ๋ยื่นมาแต่ละทีโหคลิปหน้าผมเนี่ย หนึ่งบานสองบานสามบานกระจกแตกสามบานละไฟท้ายอีกหนึ่ง ปั๊บ กระจกแตก หนึ่งสองสาม ไฟแตกอืม ไฟแตกหนึ่ง คือคนคาสตันโอเค บัตรหมดมกราคมกุมภามีนาเมษาเมษาพฤษภาอ๋อหมดเดือนหน้าเอ้ยไม่ใช่ดิ เออหมดเดือนหน้าบัตรหมดอายุหมดอายุเดือนหน้านะผม ไอวานโอเค หืม เดี๋ยวนะ นามสกุล ไม่ตรงกันชื่อ กระเพราเฮ้ยตัววีกับตัวนี้ไม่ตรงกัน หมายเลขหนังสือเดินทาง เพศรถ เพศรถมันเช็คไงวะเนี่ย ประเภทรถ เพศรถ เอ๊ะมันไม่สามารถเช็คประเภทให้ร้อยหกสิบกิโลโก ไหนดูดิ ร้อยสี่สิบอืม ไม่มีอะไรนะ ไม่มีนะ ไม่มีนะ รองเท้าเลย ว้าว เครื่องยนต์ อะไร ไม่ตรง ไฟหน้ากันชนมี กระจกไม่แตก ครับเข้ามาดิไปไปดิ ไฟในรถมันต้องมีเหรอวะ โอเคกระจกหนึ่งสองสามกระจกสามนะ ไปท้ายหนึ่งนะ ตอนนี้คือชื่อมันไม่ตรงกันครับผม ตอนนี้คือชื่อนามสกุลไม่ตรงกัน ครับครับช่วงหลังน้ำหนักรถ โอเค ประมาณนี้ ตามนี้นะ คือชื่อกับนามสกุลไม่ตรงกัน อนุมัติหรือไม่อนุมัติ ไม่อนุมัติครับผมต่อให้เป็นคนอยู่ที่นี่
Vačo dajnara.
วันอะไร <laughs> เฮ้ยปิดให้เว้ยอ่าปิดปิดไปไปไปย้อนกลับไป ชื่อไม่ตรงย้อนกลับย้อนกลับคนอะไรชื่อไม่ตรงกันกับชื่อจริงวะ ไม่ต้องเศร้าไอ้น้อง เชิญคันต่อมา เอ เย่ ไม่เสร็จ ที่เป็นธรรมโอเค
Atajcie, mego opna ać kontrolačka budku dal.
สวัสดี สนองว่าการควบคุมจะเป็นไปอย่างราบรื่นนะ เป็นไปอย่างราบรื่นถ้าคุณมีเอกสารครบ
Propšaju od dokumenty.
นี่เอกสารออกมา เฮ้ยไม่ราบรื่นแล้วเนี่ยเปิดมาจกแตกมาเฮ้ย จกของนี้ เอฟ เมาไหมเนี่ยเมาไม่ขับหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยดูหน้ามึนๆงงๆเว้ย นี่ถ่ายรูปแล้วนะ อ่ะ ถ่ายรูปแล้ว เปิดห้องเครื่องดูดิ ครับเอกสารดูดิชื่อตรงกันนะ เบียน D Y V D Y V หนึ่งหนึ่งเก้าสาม A E ชื่อตรงกัน ราชอาณาจักรใบอนุญาตเข้าเมืองงานมาถึงที่ อ่ายังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่ถึงเดือนกรกฎาคมหมายเลขหนังสือเดินทางตรงไหมเช็ค ตรงออกให้สำหรับ เดลด้าสมมติตรงกันโอเค อย่างนี้ก็ตรงกันทุกอย่างครับผมแต่ อ่ามีนะเฮ้ยน้ำหนักรถหนึ่งพันเจ็ดร้อย ช่างดิ อ๋อรู้สึกว่าเบาหนึ่ง จกละแตกไปหนึ่งแล้วกระจกแตกไปหนึ่งแล้ว นี่กระจกแตกไปหนึ่งแล้วครับ กระจกแตกไปหนึ่ง ยางไม่แบนไฟท้ายอยู่ครบ เยยางไม่แบน เฮ้ย ไม่หนึ่งละ กระจกแตกสอง เดี๋ยวค่าปรับเองนะน้อง เอามาดูดิ
Iliomelosha atmashayać?
ไปได้ได้ไงเราตรวจยังไม่เสร็จ มีอะไรไหมเนี่ย ไปในรถไม่น่าให้เปิดตรงนี้ได้ เปิดตรงไหนได้อีก มีไหมเขามีไหมเนี่ย อะไรขาวๆ โอเค ลองดูดิ ยุงหรือแมงวันวะ ทำแล้วน่าจะเป็นยุงมากกว่าผม เสียค่าปรับเอาเองนะจ๊ะ ไปอยู่ครบ อ่า เป็นไปตามนี้คือกระจกแตกเฉยๆไปไปได้
Puksaya, aciobaczysta.
ขอบคุณลาก่อน ไปโชคดีน้อง มองหน้าอย่างงี้ดิ หมดแล้วครับตอนนี้หมดรถที่จะเข้าเมืองแล้ว
Waliszu, wasze slużny choroszno dennaja.
อ้าววันนี้คุณทำได้ดีทีเดียวเลยวันนี้คุณสามารถไปที่
Witam to ada trudna ne adario?
อพาร์ตเมนต์ของคุณและพัก
A wiepier paszto na waszego kwatiru a służywnego oddycha.
ผ่อนได้นะครับ ว้าว นี่คืออพาร์ตเมนต์ของผม ยอดมากผมครับผู้หมวดโอ้โหแล้วแม่งกางเกงในใครวะเนี่ย ไอ้เลิฟโอ้โห เออ เอ้ยมันอ่านกลับนี่หว่า S P R S โอ้อะไรวะ มันต้องอ่านกลับ มันเป็นกลับหลัง ต้องอ่านด้านนี้ป่ะ โอ้โห ตัวนี้นี่สุดยอดเลย โห ลายหมากฮอตด้วย โอ้ย ห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันมีรูปหัวใจด้วยเนี่ย เอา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 ไว้ส่องดูใคร โอ้ ห้องขี้ โอ้ มาดู อ่ะพักผ่อนหย่อนใจครับผม หลับสบายแล้วคืนนี้ <laughs> ตอนนี้คือเราผิดคาดเป็นหนึ่งคันนะผม การดูแลด้านหน้าลบอีกสามร้อย ลบอีกร้อยหนึ่งเป็นสี่ร้อยวันนี้ได้เจ็ดร้อยครับผม โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปเกมนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่ part หน้าผมกับเกม การจำลองเป็นตำรวจ เอ่อ ตรวจคนเข้าเมืองนะครับผม โอเค ไปละ เจอกัน บ๊ายบาย